สำหรับวันนี้นะครับวิชาเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ก็เข้ามาสู่ในหน่วยที่สองแล้วนะครับหน่วยที่สองก็คือหลักการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับนะครับนะครับ หลักการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับนะที่เราจะต้องรู้จากก่อนเลยก็คือการเกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยเรานึกออกไหมว่าลูกคลื่นมันเป็นยังไง มันจะเป็นแบบ ลักษณะของ อ่าเป็นลูกคลื่นแบบนี้ใช่ไหมครับ มีครึ่งบนแล้วก็ ครึ่งบนตัวนี้กับที่เป็นครึ่งล่างแบบนี้ใช่ไหมครับไฟฟ้ากระแสสลับนะครับอ่าไอตัวลูกคลื่นตัวเนี้ยนะครับมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแล้วทำไมมันถึงเกิดเป็นลูกคลื่นแบบนี้นะครับอยู่ในลักษณะนี้ทำไมมันไม่เหมือนกับไฟตรง ไฟตรงที่มีลักษณะอ่าถ้าเรามองจริงๆก็คือเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งมีลูกคลื่นเพียงฝั่งเดียวใช่ไหม เออแต่ทำไมไฟฟ้ากระแสสลับมันถึงมีลูกคลื่นแบบ มีทั้งฝั่งที่เป็น บวกกับฝั่งที่เป็นลบนะครับสลับไปสลับมา อ่ะทีนี้เรามาดูเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับของเรานะครับ หลักการทำงานของมันนะครับอ่ะหลักการทำงานของมันเนี่ยเริ่มแรกเลยก็คือนะครับเราต้องรู้จักก็คือแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำก่อน ต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ย กว่าจะมาเป็นเครื่องกำเนิดอ่ะเขาอาศัยหลักการอะไรนะครับอ่ะเราดูในรูปนะครับ แล้วก็ดูคำบรรยายด้านล่างนะครับ อ่ะเขาบอกว่าการเกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ยก็มาจากกฎของฟาราเดย์นะครับเขาบอกว่าฟาราเดย์เนี่ยบอกว่าเมื่อเคลื่อนที่ตัวนำนะครับตัดกับเส้นแรงแม่เหล็กนะครับหรือมีการเปลี่ยนแปลงเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ย ที่ตัวนำวางอยู่ย่อมทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำขึ้นบนตัวนำนั้น โดยทิศทางของแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำจะขึ้นอยู่กับทิศการเคลื่อนที่ของตัวนำกับการวางแม่เหล็กที่แตกต่างกัน นะครับสรุปง่ายๆเลยก็คือนะครับแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเอาตัวนำ ไปตัดผ่านกับสนามแม่เหล็กใช่ไหมครับอ่าก็เหมือนกับหลักการ เกิด ที่เราเรียนในวิชาเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงใช่ไหมครับก็อย่างที่บอกว่ามันใช้หลักการเดียวกันแต่มันแตกต่างกันแค่ ตัวไฟฟ้ากระแสตรงเครื่องกำเนิดไฟตรงเนี่ยมันใช้หัวคอมมิวใช่ไหมครับในการจ่ายไฟ อ่าแปลงจากไฟสลับเป็นไฟตรงใช่ไหมครับแต่เครื่องกำเนิดไฟสลับของเราเนี่ยใช้เป็น ตัวสลิปริงนะครับในการจ่ายไฟออกมาใช่ไหมครับอ่านะครับเนี่ยเราดูในรูปแรกนะครับมีแม่เหล็กอ่าลูกกลางก็ได้มีแม่เหล็กสองอันวางอยู่เห็นไหม อ่าเห็นไหมเราดูรูปกลางนะครับรูปกลางเนี่ยเห็นไหมเรามีแม่เหล็กนะครับสองขั้วนะครับก็คืออันที่หนึ่งกับอันที่สองวางอยู่เห็นไหม แล้วระหว่างขั้วของมันเนี่ยขั้วเหนือสีน้ำเงินกับ ขั้วเอ้ยขั้วใต้สีน้ำเงินกับขั้วเหนือสีแดงเนี่ย มันจะมีพอหันหน้ามาชนกันปุ๊บมันจะเกิดอะไรครับ อ่ามันก็มีแรงแม่เหล็กอยู่เห็นไหมครับที่เป็นเส้นๆตรงนี้ เห็นไหม ไม่รู้ว่าในหน้าจอของเราเห็นไหมนะมันจะเป็นเส้นๆพุ่งจาก ขั้วสีไอฝั่งก้อนสีแดงเนี่ย ไปไหนครับ ไปฝั่งก้อนสีฟ้าก็คือไปจากขั้วเหนือไปขั้วใต้ใช่ไหมอ่ะนี่แบบนี้ พุ่งมาฝั่งนี้นะครับอ่าส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ ที่วิ่งไปมาอยู่เนี่ยก็คือเป็นเส้นลวดตัวนำของเราหรือว่าเส้นทองแดงนั่นแหละนะครับ หรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นตัวนำนะครับ อ่าพอเราตัวนำตัวเนี้ยนะครับมาตัดผ่านสนามแม่เหล็กเห็นไหม เอามาตัด คือเอามา โยกไปโยกมาระหว่างกลางของมันอ่ะ เห็นไหมครับให้มันผ่านสนามแม่เหล็กที่เป็นเส้นๆน่ะ อ่าเราดูนี่มันเกิดอะไรขึ้น เห็นไหม อ่านะครับเราสีน้ำเงินตัวเนี้ยก็เปรียบเสมือนกับอิเล็กตรอนนะครับอ่าเราบอกว่ากระแสไฟฟ้ามันเกิดจากการไหลของอิเล็กตรอนใช่ไหม อ่าและทีนี้การไหลของอิเล็กตรอนจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีแรงดัน ไฟฟ้าเหนี่ยวนำตัวนี้ใช่ไหมครับ อ่าเราดูนะครับพอเราเคลื่อนที่ตัวนำเนี่ยผ่านขดลวดเข้าไปนะครับมีทิศพุ่งเข้าเนี่ย อ่าเราสังเกตตัวนี้นะครับเห็นไหมคลื่นสีแดงรูปคลื่นสีแดงตัวนี้นะครับ อ่ามันเกิดเป็นฝั่งบวกนะครับแต่พอเราถอยตัวลวดตัวนำเนี่ยกลับออกมานะครับเราดูสีน้ำเงินนะครับอ่ามันเคลื่อนที่ยังไงอ่านี่ พอเคลื่อนที่เข้าพอเคลื่อนที่ออกมันเป็นไง มันไหลกลับใช่ไหม อ่าเห็นไหมพอพอไหลเข้าเนี่ยมันมีลักษณะก็คือ อิเล็กตรอนมันจะไหลมาฝั่งนี้ใช่ไหมครับแต่พอมันถอยออกเนี่ย ตัวสีน้ำเงินหรือว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันไหลกลับขึ้นไปข้างบนเห็นไหมครับ อ่าจากตรงนี้นะครับเขาก็เลยมันจะได้เป็นรูปคลื่นลักษณะนี้ออกมาเนี่ยเราดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมพอไหลเข้ามันจะเป็นแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ยมันจะเกิดขึ้น นะครับและพอเราหยุดเนี่ยมันจะมาจบที่ศูนย์ตัวนี้ นะครับและพอเราถอยออกเนี่ยมันจะเกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เป็นครึ่งลบก็คือเป็นไหลย้อนกลับเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมครับ อ่าน่าจะเห็นนะครับ อ่าเนี่ยเขาก็เลยเขาทดลองอย่างเงี้ยนะครับก็คือเอา ตัวนำเนี่ยมาตัดผ่านเส้นแรงแม่เหล็ก อ่าแล้วทีนี้ก็วัด ที่ปลายของตัวนำทั้งสอง ข้างนะครับวัดด้วยกัลวานอมิเตอร์นะครับพบว่าพอเรา เอาตัวเนี้ยมาตัดผ่านแม่เหล็กเนี่ย เข็มของกัลวานอมิเตอร์เนี่ยเกิดการกระดิก นะครับเกิดการกระดิก กระดิกไปกระดิกมาก็แสดงว่ามีการเกิดกระแสไฟฟ้าเนี่ยไหล เออมีมีแรงดันแล้วก็มีเกิดกระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลนะครับในตัวนำนั้นนะครับเรามาดูรูปขวามือนะครับรูปขวามือก็ทดลองก็คือเอา ขดลวดมาพันเป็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 นกดนะครับรอบแกนแล้วก็เอา ตัว แม่เหล็กเนี่ยไปแหย่ข้างในเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นการเอา เอาขดลวดเนี่ยอยู่กับที่แล้วก็เอาแม่เหล็กเนี่ยไป กระทำนะครับเหมือนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของเราที่มีสองแบบก็คือเอา ขดลวดอาร์เมเจอร์ใช่ไหมที่เป็นขดตัวนำอ่ะไปตัดผ่านแม่เหล็กกับอีกแบบก็คือเอา แม่เหล็กมาตัดผ่านขดลวดใช่ไหมครับก็เกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำอันนี้ก็เหมือนกันทั้งสองแบบนะครับอ่าดูเข็มกัลวาโนมิเตอร์เห็นไหมครับพอเคลื่อนที่เข้าเนี่ยเข็มมันกระดิกมาทาง เข็มมันเบนมาทางขวาพอเคลื่อนที่ออกเข็มมันเบนมาทางซ้าย นะครับอันนี้ก็คือ การเกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับ อ่าทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงวัดนะครับการวัดง่ายที่สุดหรือใช้กดมือขวาก็ได้นะครับกดมือขวาอีกแล้วนะครับอ่า อันนี้การหาทิศทางของแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำจะใช้กดมือขวานะครับก็คล้ายๆกับที่เราเรียนในส่วนของ อ่าทิศของขั้วแม่เหล็กของ เครื่องกำเนิดไฟตรงใช่ไหมครับอ่าหลักการของการเกิดสนามแม่เหล็ก นะครับอ่าทีเนี้ย การหาแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำทำได้โดยนะครับถ้าเราเอา แม่เหล็กสองก้อนมาวางนะครับฝั่งตรงข้ามกันเห็นไหมครับก้อนสีชมพูก้อนสีเขียวเราดูในรูปมุมซ้ายมือนะครับ อ่าแล้วก็เรามือเนี่ยแย่เข้าไปนะครับแย่เข้าไประหว่าง นะครับแล้วก็ เอานิ้วทั้งสี่เนี่ยเรียงชิดติดกันนะครับเห็นไหมแล้วก็กางนิ้วโป้งออกให้ตั้งฉากกับนิ้วทั้งสี่ นะครับตามรูปเลยนะครับแล้วเราเอา ลวดตัวนำเนี่ยเป็นไงครับมาวางนะครับมาวางลักษณะนี้นะครับวางลักษณะนี้อ่าไม่รู้ว่าเราเห็นไหมนะครับในกล้อง อ่าในรูปนะครับ อ่าวางปุ๊บนะครับแล้วทีนี้เราเอามือเนี่ย นะครับ อ่านิ้วโป้งเนี่ยแทนทิศทางการเคลื่อนที่นะครับ แทนทิศทางการเคลื่อนที่ถ้าเราให้มันไหลนะครับเราเอามือเนี่ยปาดจากซ้ายไปขวานะครับอ่าทิศทิศทางของกระแสเนี่ยมันก็จะตาม นิ้วปลายนิ้วมือทั้งสี่ของเรานะครับ อ่านะครับ เข้าใจไหมตรงนี้ นะครับอ่าถ้าอ่านโดยละเอียดก็คือเขาบอกว่านะครับกดมือขวาเนี่ยทำได้โดยกางมือขวาออกและให้นิ้วหัวแม่มือตั้งฉากกับนิ้วทั้งสี่ นะครับถ้ากำหนดให้เส้นแรงแม่เหล็กที่พุ่งออกจากขั้วเหนือพุ่งเข้าหาอุ้งมือและนิ้วหัวแม่มือชี้ ทิศทางการเคลื่อนที่ของตัวนำดังนั้นนิ้วทั้งสี่จะชี้ทิศทางของแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำถ้านิ้วถ้านิ้วทั้งสี่ชี้เข้าจะแทนด้วยกระแสไฟฟ้าไหลเข้าและถ้านิ้วทั้งสี่ชี้ออกจะแทนด้วยกระแสไฟฟ้าไหลออกก็คือถ้าเรา วางไว้นะครับอ่าวางตัวนำไว้แล้วก็เอามือเนี่ยปาดนะครับปาดระหว่างขั้วเหนือขั้วใต้นะครับโดยที่หันฝ่ามือขึ้นเข้าหาขั้วเหนือเนี่ยนะครับก็ นะครับถ้าเราปาดจากซ้ายไปขวาเนี่ย ทิศทางของกระแสเนี่ยมันก็จะมีลักษณะ พุ่งเข้านะครับพุ่งเข้าแบบนี้นะครับแต่ถ้าเรากลับไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เอาหัวแม่มือชี้มาทางฝั่งนี้นะครับ อ่าแล้วเราก็ปาดกลับมาเนี่ยนะครับ อ่าหัวอ่าหัวแม่มือชี้ทิศเดิมนะครับขอโทษหัวแม่มือชี้ทิศเดิมแต่ว่าเราปาดกลับมาเนี่ยนะครับ ทิศทางของกระแสก็จะมีลักษณะก็คือไหลออกนะครับ อ่าเราดูทางรูปขวามือนะครับก็ทิศทางการเคลื่อนที่เคลื่อนที่ของตัวนำนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ เห็นไหมถ้าเราเอาตัวนำนะครับเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวา นะครับเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวา ก็จะมีลักษณะก็คือกระแสเนี่ยไหลเข้า นะครับกระแสไหลเข้าก็คือไหล เข้าไปฝั่งนู้นนะครับอ่าจะแทนลักษณะเป็นกลมๆแล้วก็เป็นตัว x นะครับอ่าเห็นไหม นะครับส่วนถ้าเราเคลื่อนที่นะครับตัวนำเนี่ยมาทางซ้ายมือเห็นไหม นะครับ ก็จะมีลักษณะของกระแสที่มันไหลออกมานะครับก็จะแทนด้วยจุดกลมๆจุดเดียวนะครับแทนลักษณะของการ ไหลกระแสไฟฟ้าไหลออกนะครับอ่านี้ให้รู้เฉยๆนะครับ อ่านะครับอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับค่าที่มีผลต่อแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำกันบ้างนะครับอ่าเรารู้แล้วว่าแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ยมันเกิดมาจากการเอาตัวนำเนี่ยตัดผ่านสนามแม่เหล็กใช่ไหมครับและทีเนี้ย ไอ้ค่าที่มีผลต่อแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ยว่าให้แรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำตัวเนี้ยมีค่ามากหรือน้อย นะครับอ่าหรือว่า ไฟมากไฟน้อยอะไรแบบนี้ถ้าถ้าพูดตามภาษาธรรมดานะครับอ่ามันมีค่าอะไรก็มาเกี่ยวข้องบ้างนะครับอ่าเรามาดูนะครับเราดูรูปซ้ายมือนะครับ อ่าพิจารณาจากรูปซ้ายมือนะครับอ่าเรามาดูนะครับค่าที่มี เอ่อผลต่อแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำค่าแรกเลยก็คือความหนาแน่นของเส้นแรงแม่เหล็กนะครับอ่าจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว B ใช่ไหมครับก็คล้ายๆกับที่เราเรียนในส่วนของ เอ่อเครื่องกำเนิดไฟตรงใช่ไหมครับ อ่า นะครับก็คือความหนาแน่นของเส้นแรงแม่เหล็กนะครับเขาบอกว่าความหนาแน่นของเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยหากมีการเพิ่มความหนาแน่นของเส้นแรงแม่เหล็กให้มากขึ้นผลจะทำให้แรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ยเป็นไงครับมีค่ามากขึ้นตามไปด้วย นะครับตัว E ตัวนี้ก็คือแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับตัว B ก็คือ ความหนาแน่นของเส้นแรงแม่เหล็กอ่าถ้าพูดง่ายๆก็คือ ถ้ายิ่งแม่เหล็กดูดแรง ก็เป็นไง แรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นก็เป็นไงครับ ก็ยิ่งแรงตามไปด้วยใช่ไหมครับ เอออันนี้จำง่ายจำไม่เลยจำง่ายๆนะครับก็คือยิ่งถ้าแม่เหล็กดูดแรงหรือว่าความหนาแน่นของเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยเยอะ การเกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ยก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับอ่าสองก็คือความยาวของตัวนำความยาวของตัวนำนะครับ อ่าก็บอกความยาวของตัวนำเนี่ยหากมีการเพิ่มความยาวของตัวนำนะครับเฉพาะส่วนที่ตัดกับเส้นแรงแม่เหล็กนะครับ อ่าให้ยาวมากขึ้นเนี่ยผลจะทำให้ แรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำมีค่ามากขึ้นตามนั่นเองนะครับ อ่าเราสังเกตไหมอ่าเหมือนที่เราเรียนตอนเช้าเรื่องของขดลวดอาร์เมเจอร์ เราสังเกตไหมทำไมเขาถึงพันเป็นเส้นลวดพันเป็นขดขดขด อ่าคิดว่าเพราะอะไร ทำไมก็ไม่ใช้ทองแดงเส้นเดียวเลย ทำไม่ต้องเอาเป็นลวดมาพันเป็นขดอยู่ทำไมก็ไม่ใช้เส้นลวดเอ้ยทำไมก็ไม่ใช้ทองแดงอันเดียวหล่อขึ้นมาเป็น พันแบบกลมๆอันใหญ่ๆเลย นะครับ อ่า สงสัยไหม นะครับอ่าเนี่ยเพราะว่า เวลาเราคลี่ออกมานะครับเราคลี่ออกมาเนี่ยคลี่ไอตัว เส้นลวดออกมาเป็นไงครับยาวไหม ยาวใช่ไหมครับเออนั่นแหละเออเนี่ยเห็นไหมก็บอกว่าความยาวของตัวนำเนี่ยที่เราพันหลายๆรอบหลายๆรอบเนี่ยมันก็เกิดเป็นอะไรขึ้นมาเหมือนกับว่าตัวนำตัวนั้นเนี่ยเป็นไง เป็นยาวขึ้นใช่ไหมอ่าพอยาวขึ้นเนี่ยก็ทำให้เป็นไงครับ ผลิต ทำให้แรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่ผลิตออกมาเนี่ยก็ ทำให้มีแรงดันอ่ะมากขึ้นเหมือนกันใช่ไหมครับ เออนะครับอันนี้ก็คือ เป็น ค่าที่มีผลต่อแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำค่าที่สองก็คือความยาวของตัวนำนะครับก็ถ้าเขียนก็คือตัว E ตัวนี้นะครับตัว E ตัวนี้ก็คือแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำ แปรผันตาม L นะครับตัวนี้ตัว L ก็คือความยาว นะครับแปรผันตาม ก็คือถ้าอันนึงมาก อีกอันก็มากตาม นะครับเหมือนอันเนี้ย E แปรผันตาม L ถ้า L มาก E ก็มากเหมือนกันถ้า L น้อย E ก็น้อยเหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าความยาวมาก แรงดันไฟฟ้าก็มาก ความยาวน้อยแรงดันไฟฟ้าก็น้อยนะครับ อันนี้คือความหมายของคำว่าแปรผันตามนะครับ อ่าต่อไปก็คือค่าที่สามที่มีผลต่อครับผม อ่าเหมือนกับเราเราพันเนี่ย อ่าเราพันรอบ armature core ใช่ไหมเราพันหนึ่งรอบอ่าความยาวที่เขานับเนี่ยก็คือตรงที่มันตัดกับสนามแม่เหล็กนะเหมือนเราพันแบบนี้ใช่ไหมครับอ่าความยาวที่เขานับเนี่ยก็คือนับฝั่งนี้ อ่าเห็นไหม นับฝั่งนี้ ตรงหัวตรงเนี้ยตรงหัวตรงเนี้ยมันไม่ได้โดนแม่เหล็กใช่ไหมเพราะว่าแม่เหล็กมันอยู่ข้างๆตรงนี้ เออแม่เหล็กมันอยู่ข้างๆตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงที่โดนแม่เหล็กจริงๆมันจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมถ้าเราพันรอบหนึ่งมันก็โดนแค่ตรงนี้สมมติยาวตรงนี้สิบเซนตรงนี้สิบเซนก็รวมเป็นยี่สิบใช่ไหมครับแต่ถ้าเราพันสองรอบก็เป็นไงก็บวกเพิ่มไปอีกก็คือตรงนี้ยี่สิบรอบที่สองก็อีกยี่สิบ ก็เป็นข้างละสี่สิบเลยใช่ไหม เออแต่ยิ่งเราพันจำนวนมากรอบความยาวก็เป็นไงเหมือนครับเพิ่มความยาวมากขึ้นนั่นเอง นะครับ อ่าดีมากดีมากนะครับสงสัยอะไรถามเลยนะครับ อ่าก็ตรงเนี้ยความยาวเนี่ยจะนับแค่ตรงตรงที่มันตัดกับแม่เหล็กนะครับอ่าตรงที่มันยาวเหลือไปเนี่ยอย่างเช่นส่วนหัวพวกเนี้ย ก็จะไม่ได้นับนะครับ อ่าโอเคนะครับต่อไปอันที่สามก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับหรือว่า V นะครับก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่ นะครับอ่าก็บอกว่าความเร็วในการเคลื่อนที่หากมีการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวนำให้เร็วมากขึ้น ผลจะทำให้แรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ยมีค่ามากขึ้นเช่นเดียวกัน นะครับนั่นคือ E แปรผันตาม V นะครับหรือว่าแรงดันไฟฟ้า แปรผันตาม ความเร็วนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ความเร็วตัวนี้หมายถึงอะไร ก็หมายถึงความเร็วรอบที่เราสามารถปั่นอะไรครับ generator ได้ใช่ไหมยิ่งเราปั่น ความเร็วรอบมากเท่าไหร่ ตัวนำตัวเนี้ย ตัวนำตัวเนี้ยมันก็ตัดกับเส้นแรงแม่เหล็กเป็นไงครับ มากขึ้นเท่านั้นใช่ไหมเออมาเราเราขับรถอ่ะเห็นไหมอย่างเช่นรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ เวลารุ่นเก่าๆหน่อยเวลาเราสตาร์ทปุ๊บเราบิดตอนมันเดินเบาอ่ะเป็นไงไฟไฟไฟหน้ารถอ่ะมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่พอเราบิด เออพอเราบิดเพิ่มความเพิ่มรอบของมันอ่ะ ขนาดบิดเฉยๆไม่ต้องกลับใช่ไหมบิดเพิ่มรอบของมันเนี่ยปุ๊บเป็นไงไฟมันสว่างขึ้นใช่ไหมครับอ่านั่นก็เป็นเพราะ ในมอเตอร์ไซค์มันมีเครื่องกำเนิดเหมือนกันเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเหมือนกันพอความเร็วตอนแรกมันหมุนอ่ามันก็ระดับหนึ่งแต่พอเราเพิ่มรอบเครื่องเข้าไปเนี่ยเป็นไง มันก็จะเพิ่มรอบของตัวปั่นไฟนี้เหมือนกันก็ทำให้ผลิตไฟฟ้าออกมาได้ มากขึ้นนั่นเองนะครับก็เขียนได้ว่า แรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำก็แปรผันตามความเร็วรอบเหมือนกันนะครับ อ่านี้สามค่านะนะที่มีผลต่อแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับอ่าทีนี้เขาเขียนมาสรุปนะครับจะเอามาเป็นสูตรในการคำนวณนะครับ อ่าก็คือคำนวณหาแรงดันไฟฟ้าว่าเฮ้ย มอเตอร์ตัวเนี้ยนะครับเราอยากได้แรงดันเท่านี้จะต้องใช้ความยาวลวดเท่าไหร่ต้องหมุนด้วยความเร็วรอบเท่าไหร่นะครับอ่าก็เอามาสรุปนะครับก็คือแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับตัว E เนี่ยเท่ากับ B L V B คูณ L คูณ V นะครับก็คือ แรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำจะเท่ากับ ความเข้มของสนามแม่เหล็ก คูณกับความยาวของตัวนำคูณกับความเร็วรอบนะครับก็จะได้เป็นแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำหรือว่าแรงดันตัวนี้ออกมานะครับ อ่าอันนี้เข้าใจไหมก็คือเอา สนามแม่เหล็ก กับความยาวกับความเร็วรอบเนี่ยมาคูณกันนะครับ อ่ายิ่งแต่ละตัวยิ่งมากเท่าไหร่ก็คูณกันผลที่ได้แรงดันออกมาก็มากเท่านั้นนะครับอ่าเห็นไหม E แรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับหรือว่าแรงดันนั่นแหละนะครับก็มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ B ความเข้มของเส้นแรงแม่เหล็กนะครับมีหน่วยเป็นเวเบอร์ใช่ไหม ตอนที่เราเรียน เครื่องกลไฟฟ้ากระแสตรงใช่ไหมครับ ไอเรื่องของแม่เหล็กอะนะครับ ความหนาแน่นของแม่เหล็กก็เท่ากับเวเบอร์ต่อตารางเมตรกำลังสองใช่ไหมครับ เออเวเบอร์ต่อตารางเมตรนะครับ เนี่ยเวเบอร์ slash m กำลังสองนะครับหรือหน่วยของมันก็คือเทสลาใช่ไหมครับ อ่า L ก็ความยาวของตัวนำตัดกับเส้นแรงแม่เหล็กก็หน่วยเป็นเมตรนะครับ V ก็ความเร็วในการเคลื่อนที่รอบ ก็เป็น เมตรต่อวินาทีนะแต่ส่วนมากเนี่ยตัว V ตัวเนี้ย ก็ไม่ได้บอกมาเป็นเมตรต่อวินาทีก็จะบอกมาเป็น รอบต่อนาทีนะครับก็จะมีวิธีการคำนวณอีกนะครับ ว่าแปลงจากเมตรต่อวินาทีเป็นรอบต่อนาทีได้ยังไงนะครับอ่านี่ก็คือ ค่าที่มีผลต่อแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำและการเกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับ อ่า